มาละจ้าพี่จ๋า อยู่ไหนชุบกันไหมเนี่ย ชุบกันไหมเนี่ยอยากเหยียบมนุษย์นะครับโอ้โหรถสะบัดไอ้บ้าเอ้ยรถสะบัดอุ้ย เฮ้ย <laughs> ลองอุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ชิบหายแล้ว รถสะบัดเฉยเลย หวัดเดเจ้ามนุษย์พี่กระต่ายมาแล้ว <laughs> ขอโทษครับเจ้ามนุษย์พอดีใบขับขี่เพิ่งหมดอายุอุ้ย ไปไหนอุ้ย มาสิผู้ที่ยิงบอสใช่ไหมเนี่ยอ่ะ ไอ้มนุษย์ที่ยิงบอสใช่ไหม อุ้ยระเบิด สวัสดีเจ้ามนุษย์ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับพี่กระต่ายคนเดิมมีใครตามมาไหมเนี่ยไม่มีนะ <laughs> ระแวงเรามาลุยกันในแคมป์อะไรก็ไม่รู้แคมป์ลุงตู้ปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มีเสียงอะไรวะอุ้ยหมา ชิบะเอ้ยช่วยด้วยเปิดกล่องไม่ได้เมื่อกี้มันมีอะไรไม่รู้เอ้ยชิบะไล่กัดกระต่ายช่วยด้วยครับเจ้ามนุษย์ชิบะไล่กัดกระต่ายครับโอ้โหแล้วมันมีซอมบี้หัวมะละกอเอ้ยไม่ใช่อะไรวะเนี่ยหัวฟักทอง <laughs> อุ้ยชิบะ เดี๋ยวมันไม่มีปืนให้เราเก็บเลยนี่หว่าทุกคนมันไม่มีปืนให้เก็บเลยอุ้ยไอหัวฟักทองสรุปคือตรงนี้เนี่ยลงไม่ได้นะครับไปหาปืนมาก่อนใช่ไหมจะตายแล้วโอ้โห มันฟาร์มไม่ได้ครับตรงนี้รู้สึกว่าเราต้องไปหาปืนก่อนกล่องเปิดได้ไหมเนี่ยกล่องเปิดเฮ้ยอะไรวะมันบอกให้กำจัดซอมบี้โอ้โห <laughs> ไปแล้วครับไปหาปืนก่อน เมื่อกี้นี้เรา fail นะครับทุกคนคือจริงๆอ่ะตอนที่เราลงอ่ะเราไม่ควรไปลงตรงแคมป์เลยนะครับแล้วก็ตรงบอสนี่ก็น่าจะมีซอมบี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปฟาร์มมาก่อนนะครับ redstone อย่ามาตกนะเฮ้ย <laughs> มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะเฮ้ยไหนว่าแคมป์ซอมบี้เอาละครับยังไม่มีคนมาเก็บนะถ้าคนเก็บแล้ว ซอมบี้จะหายไปนะครับสัญลักษณ์ก็จะไม่มีอุ้ยอะไรอะตกใจหมดไอ้ฝูงชิบะแก๊งชิบะนี่แก๊งชิบะยิงเราอุ้ยใครยิงเรา โหไอ้นี่มันพ่นเสลดไอ้บ้าเอ้ยพ่นเสลดใส่เรา นี่ชิบะ ยิงชิบะฟรีครับ <laughs> เฮ้ยผมยิงชิบะฟรีว่ะ โอ้โหโคตรง่ายเลยขี่หลังรถน่าจะขึ้นหลังรถน่าจะหลบชิบะได้แต่หลบซอมบี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เอาวิ่งไปไหนอะ โอ้ยอะไรเนี่ย น่าจะหลบซอมบี้ไอ้ขี้มูกไม่ได้นะครับซอมบี้พ่นเสลดได้อะไรเอ่ยกล่องโอ้ M24 เฮ้ยโอเคอยู่นะเรามี X8 พอดีครับเราจะไปดักคนที่มายิงบอสอุ้ยอุ้ย มีคนยิงบอสไม่ต้องไปดักแล้วครับทุกคน เฮ้ยมีคนยิงบอสว่ะเอาละครับเบอร์ที่3มาแล้วครับเพ่นั่นไงบอสวิ่งอยู่บอสวิ่งอยู่ เฮ้ยมีคนเห็นวะ ไปไหนแล้วอะ มนุษย์ ไอ้มนุษย์ ทำอะไรยิงบอสอยู่เหรอเพื่อนโดนยิงแล้วเนี่ยมันเป็นกับดัก คานไปไหนฮะมันเป็นกับดักอุ้ยใครกระโดด โดดไปไหนโดดไปไหนเฮ้ยเหลือคนเดียวแล้วน็อกสามแล้วน็อกสามแล้ว เรามาตลบหลังครับเขากำลังยิงซอมบี้กันอยู่เสียงรถมาวะ คุณตี้เหรอ หมดตี้ครับ โคตรเกรียนเลยอะนี่แหละที่เราจะทำนะครับคือเรามายิงบอสคนเดียวมันไม่ไหวนะทุกคนใช้วิธีการรอให้คนเขามาแบบมายิงบอสแล้วเราก็ค่อยมาแบบมายิงเขาอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีใหม่มา อุ้ยไอเสื้อแดงยิง snipe ใส่เราทำอะไรฮะอุ้ยไม่โดนหัว ยิงบอสทำไมฮะคนอยู่นี่ เพื่อนนายไปไหนไปครับทุกคนเราต้องเอาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าพี่จ้า อยู่ไหนชุบกันไหมเนี่ย ชุบกันไหมเนี่ยอยากเหยียบมนุษย์นะครับโอ้รถสะบัดไอ้บ้าเอ้ยรถสะบัดอุ้ย เฮ้ย <laughs> ลองอุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ชิบหายแล้ว รถสะบัดเฉยเลย เอ้าซูม เอ้ยมันซูมไม่ติดเมื่อกี้ โอ้โหจังหวะซิทคอมไอ้มนุษย์ อ๋อตัวน้องนี่หว่าตกใจหมดครับนึกว่าใคร โยนไฟทำไม <laughs> ไอ้มนุษย์ เอาดิผมจะใช้สไน เอ้าค้างอุ้ยได้อยู่ครับได้อยู่ยิงโดนหัวพอดีโอ้สไนสะบัดเข้าหัวพอดีครับ M24 ขอโทษทีครับทุกคนเมื่อกี้คือผมแบบขยับเครื่องแบบแรงไปหน่อยนะครับมันเลยแบบมือไปโดนสายนะผ้ามาเลยค้างนะครับเสียดายอ่ะช็อตแบบสะบัด M24 เข้าหัวอย่างเท่ เฮ้ย หรือว่ามันไม่ให้ยิงไกลๆวะเนี่ยทุกคนผมยิงไปเป็น10นัดแล้วเนี่ย อะยังไงเนี่ยฮัลโหล ไปแน่นเอ้ยบอสชื่ออะไรว่าไปแมน <laughs> เฮ้ยบอสไปแมน มันไม่ใช่ไทยแลนด์นี่หว่าทุกคนมันคนละตัวกับปีที่แล้วนะปีที่แล้วอุ้ย ปีที่แล้วมันจะเป็นตัวไทยแลนด์ใน Resident Evil นะครับอันนี้ไม่ใช่ครับไอ้บ้าเอ้ยมันตีเราโดนอ่ะผมหลบแล้วนะ เนี่ย โอ้โห ไม่ไหวว่าผมว่ายิงคนเดียวไม่ไหวอ่ะผมลองตีไปละบอสมันรีเลือดนะครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งหนีไประยะหนึ่งอ่ะมันจะรีเลือดกลับมานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในวงดีกว่าไปดักคนที่เขายิงบอสดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเฮ้ยใครอะ ไอ้มนุษย์ ขอลองพลังของ M24 หน่อยเอาแบบว่ายืน
<laughs> Yeah, boy.
ไอ้มนุษย์ โอ้โหกำลังจะยิงไอ้คนนั้นน่ะ ไอ้บ้าเอ้ยมนุษย์หลังคา บอสนะครับบอสหายไปอ่ะ แสดงว่ามีตี้ที่แบบว่ายิงบอสเสร็จไปแล้วแน่เลยเนี่ย บอสหายไปแล้วอ่ะอุ๊ยโอ้โหมัวแต่ดูเอ้ยอะไรวะ เจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ตี้นี้แน่เลยครับที่ยิงบอส เฮ้ยอะไรอ่ะทัดลวน เนี่ยอุ้ย <laughs> อะไรวะคือมันเงยหน้าขึ้นเหรอทุกคนทัดลวนครับผมชาร์จแบตไปด้วยหวัดเดเจ้ามนุษย์พี่กระต่ายมาแล้ว <laughs> ขอโทษครับเจ้ามนุษย์พอดีใบขับขี่เพิ่งหมดอายุอุ้ย ไปไหนอุ้ย มาสิพวกที่ยิงบอสใช่ไหมเนี่ยอ่ะ ไอ้มนุษย์ที่ยิงบอสใช่ไหม อุ้ยระเบิด น่าจะเป็นตี้ที่ยิงบอสมาแน่เลย ฝ่าเฮ้ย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 อยู่ในสโมองเฮ้ยวี AW ขอบคุณครับ ตี้นี้ที่ยิงบอสได้ AW หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจนะว่าบอสมา drop AW หรือเปล่าผมยังไม่ยิงบอสเลยนะทุกคน ยังไม่ได้ฆ่าบอสเลยเนี่ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยยิงโดนได้ไงอะ ไอ้บ้านตรงโกดังแน่เลยวะ เดี๋ยว เฮ้ยตรงไหนวะ บ้านเนี้ยทิศมันมาจากบ้านเนี้ยครับอุ้ย ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ เฮ้ย บนหอปะวะ มีรถขับไปด้วย <laughs> มีรถขับไปตรงชายหาดด้วยทุกคนผมไปแล้ว เดี๋ยวไอ้นี่ทำไมมันยิงเราได้ไงอ่ะเราอยู่สูงกว่าอีกนะ แสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงบ้านนะครับ มีอะไรไหมเนี่ยอุ้ยหมวก3ขอบคุณครับหรือเปล่าวะเนี่ยผมว่าเขาอยู่หอนี้หรือเปล่านะแต่มันซูมไปก็ไม่เห็นวะ งงอ่ะทุกคน เสียวๆแวบๆนะ ใช่ปะเนี่ย นี่ไงเจอตัวแล้วฮัลโหล ไปไหนแล้ว อ๋อ200กว่าเองเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่เห็นวะตอนแรก ทำไมตอนแรกผมไม่เห็นนะ เพิ่งมาเห็นเมื่อกี้ครับ อุ้ยมันไอ้นี่มันใส่ไอ้นี่ว่ะเพนนี่ไว้ว่ะ เพนนี่ไว้เหรอฮะเพนนี่ไว้มายิงเราเหรอ เพื่อนมาเว้ย ไม่ให้ชูบ <laughs> เอาเรียบร้อย ไหนใครที่จะมาชูบเพื่อนเมื่อกี้ผมเองก็ต้องไปว่ะเราต้องไปเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าวงมันข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเรายื้อนานนะเราจะตายวงเลยดิโอ้ไม่มีเรือเลยอ่ะต้องหูข้ามไปฝั่งนู้นแบบไกลมากครับ ไม่มีเรือไปไหนดีเนี่ยอุ้ยมีวานเกยตื้นรักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวไปหยุดเอ้ย <laughs> ประมง ไอ้นี่ก็เสี่ยงบินตลอด
5 minutes later.
ใครจะมาฉกเราปะเนี่ยอย่านะครับ เฮ้ยผมจะไปเก็บ airdrop ดีไหมเนี่ยทุกคนผมว่ามีงูแน่เลยอะ เฮ้ยมันจะเงียบไปนะเหลือ7เอง เฮ้ย ใครทำอะไรนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมนุษย์ ขอแบบเน้นๆต้องเผื่อไหมไม่ต้องใช่ไหมไม่ต้องใช่ไหมโอ้โหไม่โดนหัวจบแล้วครับผม นิ่งๆหน่อยมนุษย์เก็บของทำไม <laughs> ไอ้มนุษย์ โอ้ยนี่มันอะไรเหมือนรถเหมือนมอไซค์เลยอ่ะมันมีมอไซค์ด้วยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะเขารู้แล้วเขารู้ตำแหน่งเราแล้ว รู้อ่ะเพื่อนรู้อ่ะเพื่อน ไม่โดนได้ไงวะ รู้ได้ไงฮะรู้ได้ไง เจ้ามนุษย์ไม่รู้ตี3หรือตี4นะครับตอนนี้ รู้แต่ว่าอันนี้มันอะไรวะมันดำๆนี่มันมอไซค์ไหมเนี่ยผมมองไม่ค่อยเห็นวะ <laughs> แก่แล้วครับตาไม่ดี ไปก่อนขอไปเก็บ airdrop ก่อน ขอ airdrop หน่อยได้ป่ะขอกระสุนหน่อย โอ้โหให้คูณ8แต่ให้กอซ่าขอบคุณครับอาม่า300กว่าเมตรผมว่าเขาน่าจะไม่เห็นหรอกนะผมว่าเราอ้อมมาตรงนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ
Wow.
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงรถอะ นี่ไง ต้องเปิดน็อกก่อนวะทุกคน อู้น็อกสองอู้ อู้ ไอตัวสไนอยู่ไหนตัวสไน โอ้โหถึกจังชุดพัง ไอชุดพัง ไอที่มันเหลือคนเดียวโอเคโอเคน็อกสามแล้วทุกคนอุ้ย โอ้ยโชคดีมาก ไปไหนแล้วไอคนนึง ไปไหนวะ อุ้ยมาแล้วอุ้ย โอ้โหถือว่าโชคดีนะที่เราแบบขึ้นมาก่อนนะถ้าเราไม่อ้อมมาก่อนแล้วเราไปข้ามถนนนี่ผมว่าน่าจะโดนดักหลุมนี้ตายนะครับ เพราะว่าไอ้คนเมื่อกี้เห็นเราแล้ว ไอ้มนุษย์งูไปไหนเนี่ย ไม่เนียนนะครับผมเจ้ามนุษย์งู <laughs> โอเค เอาเดี๋ยวทำไมมันไม่ขึ้นท่าโพส เอ้ามันจบแล้วนะเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นหน้าโพสทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยสวัสดีครับผมแล้วทำไมมันไม่ขึ้นเอ๊ะมันเอ้า มันไม่ขึ้นแรงเว้ยแปลกมันไม่ได้แรงหรอแต่อันนี้มันเป็นโหมดแรงไม่ใช่หรอ เออนี่งงเหมือนกันเว้ย เอ๊ะยังไงวะเนี่ย